สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นี่คือรายการธรรมะรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ มาพบกับท่านผู้ฟังอยู่เป็นประจำทุกวัน และในวันอังคาร เรามีนัดหมายกัน และหมายกันในการที่จะ ทำความเพียร ในการที่จะปฏิบัติธรรมะ โดยท่านผู้ฟังนั้นสามารถที่จะ นั่งสมาธิไปด้วย และเราก็พิจารณาตามไป นั่งสมาธิไปฟังข้าพเจ้าพูดไป เป็นการฟังเทศไปด้วยเป็นการพิจารณาตามไปด้วย แต่เป็นรูปแบบการปฏิบัติอย่างหนึ่ง อย่างในสมัยครั้งพุทธกาล พระเจ้าเทศอยู่ ภิกษุสงฆ์ก็นั่งฟังพิจารณาตามไป ในขณะที่นั่งฟังพิจารณาตามไปนั้น แล้วก็จิตหลายๆคนก็บรรลุตามที่พระเจ้าได้เทศสอน อย่างกรณีของ ปัญจวัคคีย์นี่ก็เหมือนกัน ในตอนที่ ไปเทศแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วทุกคนก็นั่งฟังกันอยู่ ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็บรรลุเป็นโสดาบัน ใน 2-3 วันในช่วงที่ติวเข้มกันนั้น ก็เทศอนัตตลักขณสูตร ติวเข้มกัน ทั้ง5รูปนั้นนั่งฟังอยู่ ก็นั่งสมาธิไปด้วย และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ คือที่พูดนี้นี่เป็นรูปแบบหนึ่งเฉยๆ แต่บางท่านบางคนนี้ ก็ไม่ได้ฟังเทศนะไปอยู่ที่หลีกเร้นอยู่คนเดียว นะเดินจงกรมนั่งสมาธิไปมาไม่ได้ต้องฟังเทศใครแต่ใคร่ครวญไปด้วยตัวเอง นะก็หลุดพ้นได้เหมือนกัน บางองค์บางท่านบางรูปไปบิณฑบาต ระหว่างบิณฑบาตนั้น จิตพิจารณาดิ่งลงไปแล้วก็บรรลุได้เองก็มีเหมือนกัน นั้นรูปแบบมันก็มีเป็นไปต่างๆ ตอนนี้ในวันอังคารของทุกสัปดาห์ เราก็จะมาปฏิบัติ ผ่านทางวิทยุนี่แหละ โดยเริ่มต้นจากการที่ให้เราตั้งสติเอาไว้ แต่สติเราจะตั้งขึ้นได้ แต่มันต้องมีเครื่องมือเครื่องตั้งจังหวะจากโคนของมันเหมือนกัน เครื่องมือที่เราจะใช้ในการที่เราจะตั้งสติเอาไว้ นั่นคือลมหายใจ ลมหายใจเป็นหนึ่งในเครื่องมือ และเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เราจะใช้ในการตั้งสติของเราให้ได้ โดยการที่เราหายใจอย่างเป็นธรรมชาติธรรมดาก่อน ในขณะที่เราหายใจอย่างเป็นธรรมชาติธรรมดานี้ ให้เราเอาจิตของเราเนี่ย การที่เราจะมาระลึกถึง เช่นว่าเราระลึก ถึงเรื่องที่ผ่านมาระลึกถึงชื่อคนระลึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยคือจิตเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาระลึกถึงลมหายใจ นั่นคือจิตของเราก็มาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ทีนี้ลมหายใจมันเข้ามันออกอยู่ นะมันเคลื่อนที่อยู่ นะมันเป็นไปต่างๆนานาไม่ได้เป็นก้อนให้เราจับได้ด้วย เวลาที่เราระลึกถึง ก็จึงต้องมีจุดมีตำแหน่ง ที่จะให้เราตั้งจิตของเราขึ้น ในจุดในตำแหน่งที่ก็คือ ตำแหน่งทางเข้าออกของลมหายใจ ลมหายใจมันเข้าออกอยู่บริเวณไหน แล้วเราให้ใจของเราเนี่ยเข้าไปรับรู้ถึงลมหายใจณบริเวณนั้น เวลาที่เราจะรับรู้ถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่ง ที่เป็นสัมผัสทางกายเนี่ย เราก็ต้องรับรู้ผ่านทางสัมผัส เพราะฉะนั้นถ้าเราสัมผัสถึงลมหายใจ รับรู้ถึงลมหายใจที่มันมากระทบ อยู่ทางเข้าออกของลมหายใจได้ที่ตรงไหน เนี่ยเราก็เอาจิตของเราตั้งไว้ที่ตรงนั้น แต่หรือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากไม่ยาวเท่าดั้งเราเท่านั้นเองทางเข้าทางออกของลมหายใจ ก็ให้จิตของเรามาตั้งอยู่ที่นี่ก็ได้ คือบางคนนั้นอาจจะรับรู้ถึงสัมผัสได้มากได้น้อยนั้นได้แรงได้ค่อยก็ต่างกันไป เอาเป็นว่าเราตั้งจิตของเราไว้ที่นี่ นั้นพยายามใช้ทางเข้าออกของลมหายใจนี้ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ รับรู้ถึงสัมผัสแล้วก็ตั้งจิตของเราเอาไว้ การที่เราเอาจิตของเรามาจดจ่ออยู่ในที่ตำแหน่งทางเข้าออกของลมหายใจเนี่ยเรียกว่าคุณตั้งสติขึ้นละ เมื่อไรก็ตามที่จิต มาอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นสติตั้งขึ้น แต่อย่างเวลาที่เราจิตเราไปอยู่กับความคิด นะความคิดใดความคิดหนึ่งเช่นความคิดนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็คุณก็ตั้งสติด้วยขึ้นละ ด้วยการระลึกถึงพุทธะ นะตั้งสติขึ้นด้วยการนึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ทีนี้ความคิดนี้เราก็ต้องระวัง ว่าเป็นความคิดประเภทไหนแต่ถ้าเป็นความคิดที่เป็นการพยาบาทเบียดเบียนเอาอันนี้ก็จะกลายเป็นมิจฉาสติได้ หรือความคิดที่มันทำให้เรามีความกำหนัดลุ่มหลงหรือความคิดที่ทำให้เรามีความขยะแขยงเกลียดชังโกรธขึ้นมา อันนั้นก็จะทำให้เป็นมิจฉาสติได้ แต่สัมมาสตินั้น ก็คือเราใช้ ลมหายใจของเราก็ได้ ใช้การที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้า ใช้การที่เราระลึกถึงพระสงฆ์ หรือคุณงามความดีของตัวเราเอง แต่นึกถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น จิตเราก็ตั้งขึ้นได้ สติเราก็ตั้งขึ้นได้ ในกรณีนี้ที่เรากำลังทำอยู่นี้ คือเราใช้ลมหายใจของเรา เป็นฐานที่ตั้ง ให้สติเกิดขึ้นในใจ ใช้ลมหายใจเป็นฐานที่ตั้งให้สติเกิดขึ้นในใจ ลมหายใจนี้เข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ เรามาระลึกถึงลมหายใจเมื่อไหร่พัว สติเกิดขึ้นตรงนั้น จิตถ้ามาอยู่กับลมหายใจเมื่อไหร่ แต่สติตั้งขึ้นทันที ทีนี้ความตั้งขึ้นของสติที่เรากำลังพยายามตั้งขึ้นตั้งขึ้น เหมือนกับเวลาเราขับจักรยานอย่างเงี้ย เราพยายามจะทรงตัวขึ้นมานะให้มันตั้งขึ้นได้ให้จักรยานมันตั้งขึ้นได้ไม่ล้มเพลงไป นะก็ต้องมีการตั้งให้มันได้ระยะ ต้องมีการตั้งให้มันทำไปได้ระยะหนึ่ง แต่คือถ้าตั้งขึ้นปุ๊บล้มเพ ตั้งขึ้นปุ๊บล้มเพเอามันก็ยัง ไม่สำเร็จประโยชน์ของมันนะตั้งขึ้นได้อยู่แต่แป๊บเดียว นะคือบางคนระลึกถึงลมหายใจได้ แต่จะได้แป๊บนึง แล้วก็ใจมันก็หนีไป คิดเรื่องที่ไม่ดีอีกละ หนีไปความเจ็บทางกายบ้างหนีไปเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง แต่เราพยายามตั้งขึ้นให้ได้มันได้ต่อเนื่อง ทำให้มีความต่อเนื่อง ไอ้ความต่อเนื่องที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือสติที่ค่อยมีกำลังเพิ่มขึ้นมา แต่ในขณะที่เรากำลังเฝ้าสังเกตลมหายใจของเราอยู่ มีสติเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พยายามที่จะตั้งสติของเราขึ้นให้ได้ และอุปสรรคต่างๆที่มันจะมาคอยกวนคอยขัดขวาง นะให้สติของเราเนี่ยมันเผลอเพลินไป นะไม่รู้ไม่เห็นตั้งทำสมาธิไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ หรือว่าเครื่องกางกั้นทั้งห้า สิ่งที่เราจะพบกันมากอย่างหนึ่งนั่นคือความฟุ้งซ่านโดยเฉพาะยิ่งคนในยุคปัจจุบัน แต่ฟุ้งซ่านมาก แต่คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ แต่ไอ้ฟุ้งซ่านนี่ ก็ต้องแยกแยะความแตกต่างนิดนึง ระหว่างเช่นว่า ความแตกต่างของการคิดวิเคราะห์พิจารณา ที่มันไม่เหมือนกับความฟุ้งซ่านมันต่างกันอยู่ แต่คือความฟุ้งซ่านเนี่ยจิตจะไม่สงบ ในจิตจะมีความเร่าร้อนรุ่มร้อน ทำให้สมาธิเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ความรุ่มร้อนเร่าร้อนอันเป็นผลของความฟุ้งซ่าน และไอ้ความคิดในทางฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็เป็นไปในทางกามพยาบาทเบียดเบียนด้วย แต่ถ้า สิ่งที่เราพิจารณามันคนละอย่างกัน สิ่งที่เราพิจารณานั้นจะเป็นเรื่องที่เป็นไปในทางที่ไม่ใช่เกี่ยวเนื่องด้วยกาม ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยพยาบาท ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยความเบียดเบียน บางที่เราคิดวิเคราะห์ถึงกายเราอย่างนี้เป็นต้น แต่กายนี้ประกอบด้วยกระดูก ประกอบด้วยหนังเอาลอกหนังออก ในเหลือแต่เนื้อคนใต้เนื้อเป็นอะไร เป็นกระดูกก็มีเป็นซี่โครงก็มี เป็นเอ็นเป็นอวัยวะต่างๆข้างในไปกว่านั้น ก็มีอวัยวะมีเลือดมีเนื้ออะไรต่างๆซึ่งความคิดนึกตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่ได้เป็นไปในทางพยาบาท ไม่ได้เป็นไปในทางเบียดเบียน ซึ่งความคิดนึกอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการพิจารณาได้ เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกัน นะจิตของเราเราต้องทราบว่าจิตของเราเนี่ยตั้งสติขึ้นได้หรือไม่ ทีนี้ไอ้เจ้านิวรณ์หนึ่งในนิวรณ์ที่มันจะคอยกางกั้นเรา คือเรื่องของความฟุ้งซ่านนี่มันเกิดขึ้นได้ อย่างเวลาเช้าๆท่านผู้ฟัง ลุกขึ้นนั่งสมาธิ แต่ร่างกายเราพักผ่อนมาพอสมควรละ แต่รู้สึกถึงความที่มันจะมีภาระทางกายน้อย แต่เรื่องที่ทางกายมันค่อนข้างได้รับความสะดวกมีความเป็นสัปปายะเนี่ย ใจของเราก็ทำให้ตั้งขึ้นได้ง่ายอันนี้อาจจะมีส่วนกัน แต่เวลาที่ถ้าเราปวดตรงนั้นเมื่อยตรงนี้ หรือว่าร่างกาย ไม่สบาย ป่วยอย่างเงี้ย แต่การที่จะตั้งจิตขึ้นมันก็อาจจะยากเพราะมันมีเครื่องกวนคือผัสสะทางกายมาอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้ากายของเรา มีความสบายมีความเป็นสัปปายะ อาจจะป่วยตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่ก็ยังมีความดีอยู่ในระยะหนึ่งอย่างเราลุกขึ้นตื่นนอนใหม่ๆซึ่งเป็นเวลาที่สมควร แต่หนึ่งในช่วงเวลาที่ดีเนี่ยคือตอนช่วงที่เปลี่ยนจากกลางคืนเป็นกลางวันอย่างนี้แหละ หรือช่วงที่เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนอย่างเงี้ย นะกิจการงานต่างๆยังไม่เริ่ม นี่คือตอนเช้าใช่ไหม ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น หรือว่ากิจการงานต่างๆเสร็จสิ้นไปละ แต่หลังจากที่เรากลับจากที่ทำงานละ อันนี้ก็เป็นเวลาที่เราทำได้พิจารณาได้ และเมื่อเราทำจิตของเราให้ มีความสงบมีความตั้งมั่นพอสมควร การที่เรามีสติในลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่อย่างนี้เนี่ย นอกจากเป็นการที่ตั้งสติขึ้นแล้ว แต่ยังเป็นผู้ที่เห็นกายในกายด้วย นั่นแปลว่าลมหายใจของเราก็เป็นกายอย่างหนึ่ง อย่างในกายของเรานี้มันมีหลายอย่างนะท่านผู้ฟัง แต่กว่าที่มันจะมาประกอบขึ้นเป็นกายเนี่ย เราไล่มาจาก ยกตัวอย่างเช่น หัวของเรา หัวร่างกายของเรามีอวัยวะต่างๆใช่ไหมเอาที่มองเห็นจากภายนอกได้ แล้วก็มีตาอยู่สองข้าง มีจมูกอยู่จมูกนึง มีปากอยู่หูด้วย ผมถ้าเป็นพระก็ไม่มีผม มีแขนมีขามีตัว อันนี้เห็นได้ แต่ที่เห็นได้อย่างหนึ่งคือผิวหนัง ผิวหนังเป็นยังไงบางคนก็หยาบบางคนก็ละเอียด สีสันก็แตกต่างกันไปเล็บเราก็เห็น ยิงฟันขึ้นเอาฟันก็อยู่ข้างในแต่ลิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ พูดสิ่งดีก็ได้พูดสิ่งชั่วก็ได้ ในจมูกก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่ นี่คือกายที่เราเห็นได้จากภายนอกนี่ส่วนหนึ่ง แต่ลอกเข้าไปใต้ผิวหนังเข้าไป แต่ใต้ผิวเนี่ยก็เป็นหนังใช่ไหม ผิวเนี่ยมันบางๆเขาเรียกว่าบางมากนะทับหนังอยู่ ผิวนี้นะก็เปลี่ยนสีได้ถูกแดดถูกลมมันก็เปลี่ยนแปลงไป หนังนี่ก็หนาขึ้นมาหน่อยอยู่ข้างใต้ผิว นะใต้หนังลงไปอีกก็จะเป็นชั้นไขมันบ้างเป็นชั้นของเนื้อ นะเป็นชั้นของพวกเซลล์พวกอวัยวะต่างๆนะเป็นเนื้อใต้เนื้อลงไป นะใต้เนื้อลงไปก็เป็นกระดูก กระดูกก็กระดูกเล็กก็มีกระดูกใหญ่ก็มีแต่กระดูกที่ไม่ได้มีเอ็นหุ้มอยู่ มีแต่พวกกล้ามเนื้อหุ้มไว้ก็มีแต่กระดูกที่ถูกหุ้มด้วยเอ็นต่อกันด้วยเอ็นอย่างนั้นก็มี ก็จะมีพวกกระดูกนะพวกเอ็น เนื้อหนังพวกนี้แล้วในที่อยู่ข้างใต้ผิวลงไปเนี่ย มันก็ยังมีอวัยวะภายในต่างๆแต่ไล่มาตั้งแต่หัวของเราเนี่ยมีสมอง แต่ที่เราคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนี่ก็สมอง แต่ใต้สมองลงมาผ่านระบบประสาทเราก็มีระบบหู การรับฟังนั่นนี่ แต่ผ่านลงมาเอามีตาด้วยฮะแต่ลูกในตานี่แหละ ผ่านลงมาอีกนะก็มีคอหอย มีคอหอยมีกระดูกชนิดที่เราไหปลาร้า นะมีหัวใจ มีตับมีปอด ในกายของเรามีอวัยวะภายในต่างๆมีม้ามด้วย มีถุงน้ำดี มีกระเพาะมีไต มีตับ มีเนื้อหนังเลือด น้ำดีน้ำเสลดพวกนี้ อยู่ในระบบร่างกายของเรา มีน้ำดีน้ำเสลดอาหารที่ยังอยู่ในกระเพาะที่เพิ่งย่อยใหม่ๆ นะอาหารที่ย่อยเสร็จแล้วดูดซึมสารอาหารแล้วจะออกมาเป็นอุจจาระพวกนี้ แต่อยู่ในระบบลำไส้ของเรา ลำไส้ก็มีลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ มีอยู่ในกายของเรานี้ แต่กายของเรามีหลายอย่าง กายของเรามีส่วนประกอบต่างๆเยอะแยะ นั้นการที่เราเห็นลมหายใจเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของกายของเรา แต่เพราะว่ากายมันมีส่วนประกอบต่างๆ และหนึ่งในส่วนประกอบนั้นก็คือออกซิเจนที่มันพาไปในร่างกาย ออกซิเจนที่มันพาไปร่างกายก็มาจากลมหายใจที่ก็มาจากปอดที่ฟอกอากาศใช่ไหม ทำการเปลี่ยนเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป เอาของเสียต่างๆจากร่างกายเป็นอากาศออกไป แล้วก็เอาสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่ต้องกายต้องการก็คือออกซิเจนผ่านเข้าไป แล้วก็ไปตามระบบเลือดไปตามกระแสเลือด ผ่านไปในกายต่างๆเราพิจารณาซ้ำไปซ้ำมาให้เห็นอยู่ในกายของเราก็ชื่อว่าเป็นการเห็นกายในกายเหมือนกัน แต่ท่านฟังจะเห็นว่า เวลาที่เราตั้งจิตเอาไว้เนี่ย ตั้งสติเอาไว้เนี่ย ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่นิ่งๆอย่างนั้น แต่คืออยู่นิ่งๆก็ได้ก็ดีแต่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง การที่เราพิจารณาไปตามกาย นะเราไล่ไปตามกายส่วนประกอบต่างๆของกายใจของเราไม่ได้อยู่นิ่งนะก็คือไปตามกายแต่ชื่อว่ามีสติอยู่ตั้งสติเอาไว้อยู่ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันเหมือนกับจักรยานนั่นนะถ้าข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบให้ฟัง ถ้ามันไม่มีการเคลื่อนที่เนี่ย มันล้มแน่นอน นะมันต้องมีการเคลื่อนที่ ถ้าเคลื่อนที่ไปแบบไหนอ่ะถ้าแถจักรยานไปข้างๆมันก็ไม่ใช่ตั้งมันก็ต้องตั้งขึ้นมีการเคลื่อนที่ในลักษณะที่ทำให้มันทรงตัวอยู่ได้แต่ต้องมีการหมุน แต่ต้องมีการตั้ง แต่มันจะหมุน ให้มันมีเขาเรียกว่าพลังงานทอร์กเนี่ยนะเพื่อให้มันตั้งขึ้นได้ เช่นเดียวกันเวลาที่เราจะตั้งสติไว้เนี่ย บางทีเราก็ต้องมีสมถะด้วยแต่คือทำจิตให้นิ่ง เราต้องตั้งให้ได้ บางทีเราก็ต้องมีวิปัสสนาด้วยแต่คือการที่เราพิจารณาไล่ไปตามกายของเราอย่างนี้ ก็เชื่อเป็นการตั้งสติได้ สิ่งต่างๆที่มันแวดล้อมจิตอยู่เนี่ย จิตเราพิจารณาไป นะจิตเรามีสติ จิตเราระลึกถึงลมหายใจแน่วแน่นิ่งอยู่ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสติ แต่สติที่ตั้งขึ้นได้นี้เป็นสิ่งที่ พระเจ้า คิดไว้ว่า จะเป็นเครื่องเป็นอุปกรณ์ แต่เป็นหนทาง ที่จะพาสัตว์ทั้งหลายที่ยังอยู่ในห้วงทุกข์อยู่ในสังสารวัฏเนี่ยออกจากสังสารวัฏได้ คือถ้าเปรียบเหมือนกับเราอยู่ในเขาวงกตเนี่ย โอ้ยไม่รู้ทางไหนเป็นทางออก นะซ้ายขวาหน้าหลังหรือบางทีมันมืดไปหมด เอ๊ะฉันจะทำยังไงต่อไปแต่บางคนก็ประสบปัญหาในชีวิตต่างๆไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร แต่ทางที่เราจะไปได้เนี่ย จะมีสติเป็นเหมือนกับแสงที่จะส่องพาเราไปเป็นหนทางเครื่องไปทางเดียว ที่จะทำให้เราหมดจากความทุกข์ที่จะทำนิพพานให้แจ้ง แต่ซึ่งเรื่องนี้เราสามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย เพราะว่าบางทีในขณะที่เราเจอปัญหาต่างๆมากมายไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ย ถ้าเราตั้งสติของเราขึ้นให้ได้ แต่เราตั้งสติของเราขึ้นให้ได้ทำจิตให้พยายามมีความสงบอยู่บ้าง ในความสงบสติที่ตั้งขึ้นได้เนี่ยบางทีมันทำให้การคิดอ่านการงานเนี่ยมันแจ่มชัดขึ้นมา แต่คือถ้าเรากังวล มีความเครียดมีความตื่นเต้นตกใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ย หรือมีความกลัว ความสะดุ้งหวาดเสียวเกิดขึ้นพวกนี้แต่จิตของเราไม่สามารถที่จะตั้งขึ้นได้แน่ จิตของเราไม่สามารถที่จะเห็นแจ่มชัดแน่จิตของเราก็จะขุ่นมัวมีอกุศลกลุ่มรุมครอบงำในการตัดสินใจผิดพลาด พอมีการตัดสินใจผิดพลาดก็ทำผิดพลาดทำผิดพลาดก็ยิ่งแย่ลงไป แต่มันก็ไปยิ่งมืดทีนี้ยิ่งมืดเข้ามืดเข้ายิ่งเดินผิดทางผิดทางยิ่งแก้ยากยิ่งแก้ยาก เนี่ยเราก็ต้องพลิกผันกลับขึ้นมา ต้องตั้งสติของเราให้ได้ น้อยก็ตามมากก็ตามก็ต้องฝึกก็ต้องทำ แล้วยิ่งถ้าเราผิดพลาดมาเยอะแล้วการฝึกการทำมันอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นก็ต้องทำแต่เพราะว่าสิ่งนี้มันดี ทำแล้วดียากแค่ไหนเราก็ต้องทำได้มากบ้างน้อยบ้างเอาก็แต่ตามแต่ละความสามารถตามแต่ละไอ้สภาวะจิตมันแตกต่างกันไป ไอ้สภาวะจิตที่แตกต่างกันไปนี่แหละ นะเราฝึกเราทำมันจะมีความเสมอกันได้ พระเจ้าเคยเปรียบเทียบกับช้างหรือม้า นะที่ควรฝึก นะเอามาสองตัว นะทั้งสองตัวเป็นช้างที่ควรฝึกเป็นม้าที่ควรฝึกได้ทั้งสิ้น แต่ตัวหนึ่ง นะยังไม่ได้ฝึก กับอีกตัวหนึ่งเอาไปฝึกแล้ว นะฝึกเสร็จแล้วกลับมา มันก็เหมือนไม่เหมือนละไม่เหมือนกับไอ้ตัวที่มันยังไม่ได้ฝึก แต่ตอนแรกก่อนที่จะเอาไปฝึกนี่มันเหมือนกันนะ แต่พอฝึกกลับมาแล้วตัวที่ยังไม่ได้ฝึกมันก็ต่างกับตัวที่ฝึกแล้ว เช่นเดียวกันจิตของเราเนี่ย แม้ถ้าเรามาฟังรายการธรรมะเนี่ยนะข้าพเจ้าขอ บอกได้เลยนะว่าเราเป็นผู้ฝึกได้ เดี๋ยวฝึกได้ไม่สายเกินไป คุณเปิดรายการวิทยุมาเจอคลื่นนี้พอดีเอ๊ะฟังดูแล้ว ฉันก็จิตโน้มเอียงไปในแนวทางธรรมะนะ นั้นคุณเป็นผู้ที่มีธรรมานุสารีนะ แต่โอ้รับฟังธรรมะอยู่ แต่มีจิตใจที่อย่างน้อยอย่างโน้มเอียงเทเอียงไปในแนวทางนิพพาน แต่เราจะอยู่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราปฏิบัติไปเราจะรู้ได้ แต่สภาวะจิตของคนเรามันแตกต่างกันไปพอเราเข้าข่ายว่าเราพอจะเป็นผู้ฝึกได้เนี่ย แล้วถ้าบอกว่าไม่ได้ฝึกนี่มันเสียดายมาก แต่เหมือนกับช้างหรือม้าที่ฝึกได้นะฝึกได้ พ่อแม่มันก็ดีนะหมายถึงว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็ดีใช่ไหม ครูฝึกก็มีแต่ว่ายังไม่ทันฝึกตายซะก่อนอย่างเงี้ยแม่เสียดายมาก เหมือนกันถ้าบอกว่าจิตของเราเรามีจิตน้อมเอียงเทเอียงไปในแนวทางธรรมะอยู่บ้าง ฟังแล้วก็ยังฟังต่อได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ฝึกหรือฝึกยังไม่เสร็จ แล้วตายไปก่อนเนี่ยนะแม่มันเสียดาย แต่เพราะว่าถ้าเราตายไป เอาล่ะทีนี้ เนี่ยถ้ายังไม่มีความมั่นคง ในธรรมะวินัยนี้มันอาจจะไปไหนก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยซึ่งนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นเป็นที่ที่ไม่ควรไปอย่างมาก นะอย่าได้เสี่ยงไปเลย หรือว่าบางทีว่าอาจจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา แต่มนุษย์หรือเทวดานั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดในครอบครัวหรือบริเวณที่มันมีสัมมาทิฏฐิไหมสมัยนั้นยังมีคำสอนของพระเจ้าอยู่ไหมคนแถวนั้นก็ประมาทมัวเมาหรือเปล่า แต่ว่าถ้าตอนนี้เรายัง ได้ยินธรรมะอยู่ ยังมีธรรมะของพระเจ้าประกาศเปล่าๆอยู่ มีคนยังคอยที่จะบอกสอน คอเป็นเอ็นพูดอยู่แต่เพื่อที่จะให้เรารู้ถึงว่าไอ้ธรรมะนี่เป็นยังไง เราควรจะต้องฝึกต้องทำแต่ทำให้มันได้ผลด้วยนะ ฝึกให้มันเสร็จอย่างน้อยถึงขั้นใดขั้นหนึ่งขั้นที่จะมีความมั่นใจมีความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตน แต่ไม่ต้องเชื่อตามข้าพเจ้าไม่ต้องเชื่อตามผู้ใดว่าคำสอนของพระเจ้านั้นมันดีขนาดไหนแต่เราต้องให้ถึงระดับนั้น แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเรามีความอยากเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้สิความอยากจะทำให้เราเป็นความทุกข์ แต่เราต้องสร้างเหตุให้ถูก เหตุแห่งการที่ใครสักคนใดคนหนึ่งแต่ผู้ที่ควรฝึกได้ แล้วจะฝึกสำเร็จ และหนึ่งในนั้นคือความเพียรท่านผู้ฟัง หนึ่งในนั้นคือสติท่านผู้ฟัง และสติความเพียรเอาเราลมหายใจของเรามา แต่มาตั้งไว้ ไม่ให้มันมาจดจ่ออยู่กับ จิต เอาจิตของเราให้มันมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ สติตั้งขึ้นละ แต่สติตั้งขึ้นแล้วเอาพยายามนั่นคือความเพียรในการที่จะทรงสตินี้ไว้ตั้งนี้ไว้ไม่ใช่ตั้งปุ๊บ ไม่ถึงนาทีมันล้มเพเอาเคลื่อนออกไปเอาตั้งไม้ แต่ถ้ามีนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีความชำนาญสติของเราจะได้ต่อเนื่อง สตินี้จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เรานั้นฝึกสำเร็จ จะทำให้จิตของเรานั้นไปสู่ทางที่ถูกต้อง ปัญหาต่างๆใครๆก็มีท่านฟังแต่ทุกคนมีปัญหาหมด พระเจ้าตอนเป็นบริษัทก็ยังมีปัญหารู้สิร่ำรวยขนาดนั้น แต่มีความเพียบพร้อมเอิบอิ่มขนาดนั้น ก็ยังมีปัญหาในชีวิต คนจนก็มีปัญหาของคนจน แต่คนที่มีเงินก็มีปัญหาของเงินที่ตัวเองมีคนที่มีอำนาจก็มีปัญหาตามอำนาจที่ตัวเองมีแต่คนที่มีความสุขความสุขนั่นก็กลับกลายเป็นปัญหาบ้างบางที ปัญหาเนี่ยเราจะทำให้มันไม่เป็นปัญหาได้เนี่ย เราต้องเผชิญหน้ากับมัน แต่ถ้าเราหนีปัญหาอย่างเดียว มันแก้ไม่ได้ แต่เราเผชิญหน้ากับมันก็ไม่ใช่ว่าบื้อๆไป ให้เข้าวิ่งเข้ามาปัญหาตัวเราก็เจ็บเปล่าๆหรือแกว่งเท้าหาเสี้ยนไม่ใช่ แต่เราที่จะเข้าหาปัญหาพุ่งใส่มันนี่ต้องมีเครื่องมือต้องมีความเข้มแข็งแห่งจิตแต่คุณจะต้องแก้ปัญหาเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถบ้าง แต่ซึ่งความรู้ความสามารถที่เราจะมาใช้ในการแก้ปัญหาได้หนึ่งในนั้น ต้องมีสติอยู่ นะเราจะมองมันจากมุมของความเป็นธรรมดา นะว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยใครๆเขาก็เจอ แต่มีหมดทุกคน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่ทางออกมีอยู่ แต่วิธีที่ทำให้ถึงทางออกนั้นก็มีอยู่ เวลาที่เราตั้งสติขึ้นในใจของเรา เอาให้ใจของเรามาอยู่กับลมหายใจสติตั้งขึ้นละ สติที่มีขึ้นตั้งขึ้นได้พอจะเป็นเนื้อเป็นหนังใช้กินใช้ดื่มใช้ประโยชน์ได้แล้ว จิตของเราเป็นจิตที่มีความสว่างเกิดขึ้นนะ มีความเป็นอารมณ์เดียวเวลามีผัสสะเหล่านั้นมากระทบ นะมันจะแจ่มแจ้งแต่แจ่มแจ้งในที่นี้หมายถึงแจ่มแจ้งด้วยความจริง แต่แจ่มแจ้งด้วยความจริงที่เกิดขึ้นในใจของเราแล้วเราสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ถูกต้องในที่นี้คือเป็นกุศลธรรม นั่นถูกต้องเป็นกุศลธรรมตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทางใจ ในการตัดสินใจที่จะพูดอะไรออกไปหรือว่าการตัดสินใจที่จะกระทำอะไรทางกายออกไปเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยกุศลธรรมที่เกิดขึ้น เวลาเราทำสิ่งที่เป็นกุศลธรรมแล้ว ไอ้ปัญหาต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ย มันก็จะค่อยเบาบางลง เบาบางลงเบาบางลงเบาบางลงจนกระทั่งมันไม่กลายเป็นปัญหา มันกลายเป็นสิ่งธรรมชาติธรรมดาอย่างหนึ่ง แต่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งสติเอาไว้ ตั้งจิตเอาไว้ และมีสติอยู่ในลมหายใจบ้าง มีสติจากการระลึกถึงเรื่องใดๆที่เป็นแนวทางกุศลธรรมบ้าง มีสติอยู่ในกายบ้าง มีสติอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าต่างๆนานาระลึกถึงความดีความงามอะไรของเรา นั้นจิตของเราดีละ จิตของเราแจ่มละ จิตของเราชัดแจ้งละ และมีสติตั้งขึ้นอยู่ มีอะไรมากระทบการตัดสินใจของคุณดี ดีคือเป็นกุศล คุณทำดีพูดดีคิดดี แต่จิตของคุณก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้นเห็นสิ่งนั้นตามที่มันเป็น สร้างกุศลสร้างบุญเกิดขึ้นในใจของเรา เราจะทำสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ให้มันไม่เป็นปัญหาได้ ปัญหามันจะค่อยจางคลายเบาบางจนถึงความที่มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เรารับรู้สิ่งนี้ได้เราก็ปล่อยวางได้ เราเห็นสิ่งนั้นได้ เรารู้สึกสิ่งนี้ได้ จะวางมันก็วางตรงที่มันเห็นน่ะจะวางมันก็วางตรงที่มันรู้นั่นแหละ เราจะวางได้ เห็นได้แต่คุณก็ต้องมีสติ เพราะฉะนั้นในการฝึกปฏิบัติของเรา นะให้ทำอยู่อย่างเรื่อยๆอยู่อย่างต่อเนื่อง การทำเรื่อยๆการทำต่อเนื่องเนี่ยก็เลยเป็นการเพิ่มชั่วโมงบิน แต่อย่างนักบินเขาจะฝึกบินเขาก็ต้องมีชั่วโมงบินคุณต้องมีชั่วโมงบินเท่านี้คุณถึงจะเลื่อนขั้นหรือไปสอบอะไรต่อไปได้ แต่เช่นเดียวกันเราจะเพิ่มชั่วโมงบินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระหว่างวันคุณก็ต้องไม่เว้นในการปฏิบัติ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปนั่งหลับตาแล้วเขาก็จะคิดว่าไอ้คนนี้เป็นอะไร นะแม่เป็นอะไรพ่อเป็นอะไรทำไมนั่งหลับตาอยู่เฉยๆ แต่ว่าเราลืมตาทำก็ได้ แต่ลืมตาทำก็ได้เพราะสิ่งที่เราทำนี้อยู่ในจิต แต่จิตเรามันไม่ได้มีตาหรอก แต่จิตเรามันรู้สึกได้ รู้สึกทางตารู้สึกทางหูรู้สึกทางลิ้นได้ แต่ความรู้สึกได้เมื่อไหร่เพราะว่าสติตั้งขึ้นได้ตรงนั้น แต่เพราะว่าอินทรีย์ทั้งหลายเหล่านั้นมันจะแล่นไปเข้าสู่จิต ถ้าจิตเรามีสติตั้งขึ้น นั่นแหละเป็นช่องทางที่จะให้เราปล่อยให้เราวางให้เราเห็นตามที่เป็นจริงได้ เมื่อเราเห็นตามที่เป็นจริงได้แล้ว ในใจเราจะสบายปัญหานั้นจะค่อยจางไปค่อยหมดไปนั่นเอง และสติที่เราฝึกตั้งขึ้นให้ได้นี้แต่ก็ยังมีประโยชน์กับคนรอบข้างด้วย นั่นเพราะว่าความแจ่มชัดในใจของเราที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่คนรอบข้างก็จะได้รับความรักความเมตตาการตอบสนองทางกายทางวาจาทางใจที่ดีที่ถูกนั่นคือเป็นไปในแนวทางกุศลธรรม เขาก็จะไม่ได้รับการเบียดเบียนจากเรา แต่เขาจะได้รับความแจ่มชัดได้รับอานิสงส์จากการที่เราปฏิบัตินั้นด้วย แต่วันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโนจากวัดป่าดอนไฮโซก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์